บริษัท โกลบอล ยูทิลิตี้ เซอร์วิส จำกัด ร่วมกับสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมบางปู จังหวัดสมุทรปราการ จัดโครงการหน้าบ้านน่ามอง วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายความจงรักภักดี เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 78 พรรษา และสร้างทัศนียภาพที่สวยงาม เพิ่มพื้นที่สีเขียวและสิ่งแวดล้อมที่ดี พร้อมทั้งเป็นการยกระดับสภาพแวดล้อมภายในนิคมอุตสาหกรรมบางปู นอกจากนี้ยังได้จัดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการกำกับโรงงานอุตสาหกรรมควบคู่กันไป โดยมีระยะเวลาการดำเนินกิจกรรมรวม 3 เดือน หลังจากสิ้นสุดโครงการเมื่อสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ทางคณะกรรมการได้ตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงาน ซึ่งมีจำนวน 4 บริษัท ผ่านเกณฑ์การตัดสินของคณะกรรมการจากโครงการหน้าบ้านน่ามอง และอีก 10 บริษัทจากโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการกำกับดูแลโรงงานอุตสาหกรรม สำหรับวันนี้ได้ทำการมอบธงสัญลักษณ์และใบประกาศนียบัตรให้กับโรงงานที่ผ่านการคัดเลือกของคณะกรรมการทั้ง 14 แห่ง สำนักข่าว PNN News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย